มูลนิธิ Miracle of Life จัดตั้งขึ้นตามพระราชดำริของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี อันเนื่องมาจากพระอัจฉริยภาพที่ทรงเล็งเห็นถึงปัญหาทางด้านคุณภาพชีวิตของเด็กเยาวชนและประชาชนในประเทศไทย โดยเฉพาะกลุ่มเยาวชนที่มีศักยภาพแต่ขาดแคลนโอกาสในด้านต่างๆ ที่จะพัฒนาความสามารถเหล่านั้นให้สูงขึ้น และนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์กับสังคมไทยทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี จึงทรงมีพระราชดำริถึงการส่งเสริม สนับสนุน และพัฒนาทักษะด้านต่างๆ ให้กับเยาวชนและประชาชนให้ได้รับโอกาสในการดำรงชีวิต ได้มีพื้นที่ในการแสดงออกตามความสามารถและตามความสนใจได้อย่างเหมาะสม เพื่อให้มีศักยภาพที่สูงขึ้น โดยจัดให้มีการรวมกลุ่มเพื่อทำประโยชน์ทั้งต่อตนเองและสังคม ภายใต้การดูแลของมูลนิธิ Miracle of Life
มูลนิธิ มิราเคิล ออฟ ไลฟ์ ในทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ทรงจัดตั้งขึ้นตามพระดำริของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี องค์ประธานมูลนิธิ พระองค์ท่านทรงเห็นถึงความสำคัญของทรัพยากรมนุษย์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการให้โอกาสทางด้านการศึกษา การเป็นอยู่ ในด้านสังคม วัฒนธรรม และวิถีชีวิตในการดำเนินชีวิตต่างๆ ในการดำรงอาชีพ ในการจัดตั้งมูลนิธิดังกล่าว พระองค์ท่านให้ความสำคัญหลากหลายมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านของภัยพิบัติธรรมชาติ ซึ่งให้ทุกคนได้ตระหนักถึงปัญหาภัยพิบัติต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในภูมิภาคหรือในประเทศไทยเรา
นับตั้งแต่เริ่มกำเนิดโลกมา โลกของเราได้ประสบกับวิกฤตการณ์ความรุนแรง และการเปลี่ยนแปลงอย่างมากมาย อันเนื่องมาจากภัยธรรมชาติ ซึ่งปัจจุบันโลกก็ยังคงประสบกับภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้น นับเป็นภัยพิบัติที่มีผลต่อมนุษย์ ทรัพย์สิน และสิ่งก่อสร้างต่างๆ ที่ก่อให้เกิดความเสียหายอย่างมหาศาล ชีวิตและทรัพย์สิน ทั้งของส่วนตัวและของส่วนรวม รัฐและประชาชนต้องใช้ทรัพยากรจำนวนมาก เพื่อช่วยเหลือและบูรณะฟื้นฟู พื้นที่ที่ได้รับความเสียหายจากภัยธรรมชาติ สำหรับประเทศไทยนับว่ายังโชคดีกว่าหลายๆประเทศในแถบเอเชียแปซิฟิก ซึ่งไม่ค่อยเกิดได้บ่อยนัก แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าประเทศไทยจะไม่เกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติ สำหรับภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นในประเทศไทยมีอยู่หลากหลายรูปแบบที่สำคัญ และสามารถสร้างความเสียหายได้เป็นอย่างมาก คือวาตภัย อุทกภัย อัคคีภัย และแผ่นดินไหวเป็นต้น
Dit, een mens aan boord. Zie je dat? Er zijn mensen aan boord. Hier. Eens kijken. Ongelooflijk. Ik hou nou op.
โครงการหนึ่งใจช่วยเหลือผู้ประสบภัยและสู้ภัยพิบัติแห่งชาติ ด้วยทรงมีความห่วงใยและทรงตระหนักถึงปัญหาที่ประชาชนชาวไทยประสบถึงภัยพิบัติต่างๆ ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี จึงทรงมีพระราชดำริให้จัดตั้งโครงการหนึ่งใจ ช่วยเหลือผู้ประสบภัยและสู้ภัยพิบัติแห่งชาติ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนที่ประสบภัยพิบัติจากธรรมชาติ ทั้งปัญหาภัยแล้ง ปัญหาน้ำท่วมที่เกิดขึ้นในภูมิภาคต่างๆของประเทศ เพื่อเป็นศูนย์อำนวยการช่วยเหลือผู้ประสบภัยธรรมชาติต่างๆ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนชาวไทย ที่ประสบภัยที่เกิดจากธรรมชาติ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้กับประชาชนที่ประสบอุทกภัย ให้มีกำลังใจในการต่อสู้กับสภาพความเป็นอยู่ในปัจจุบัน และอนาคตที่สดใสต่อไป
นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ ที่ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ได้ทรงมีสายพระเนตรที่กว้างไกล และทรงมีพระเมตตาอย่างสูงยิ่ง ต่อประสบนิกรชาวไทย ทรงเล็งเห็นว่า ณ ขณะนี้ในการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศของโลกนั้น ได้นำมาซึ่งภัยพิบัติต่างๆ ที่ร้ายแรงมากขึ้นทุกๆวัน ซึ่งประเทศไทยก็ได้เผชิญกับปัญหานี้ ดังนั้นเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อม และลดความสูญเสีย ทั้งในด้านชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชน ดังนั้นจึงทรงมีพระดำริให้จัดตั้งโครงการหนึ่งใจสู้ภัยพิบัติขึ้น เพื่อให้เป็นประโยชน์ต่อประชาชน ในการที่จะเตรียมรับมือกับภัยพิบัติทางธรรมชาติที่จะเกิดขึ้นนับวันก็จะมากยิ่งขึ้น โครงการนี้จะเป็นโครงการที่อบรมอาสาสมัครภาคประชาชน โดยทรงมีพระดำริและพระประสงค์ว่าอยากให้ประชาชนเนี่ยได้มีความรู้พื้นฐานในการที่จะช่วยเหลือในตัวเอง ว่าจะทำอย่างไรในการกู้ชีพ จะทำอย่างไรในการกู้ภัยเมื่อมีภัยพิบัติเกิดขึ้น เมื่อมีความรู้ติดตัวก็จะสามารถที่จะช่วยชีวิตตนเอง ช่วยชีวิตคนในครอบครัว แล้วก็จะสามารถนำความรู้ตรงนี้เนี่ยไปช่วยชีวิตเพื่อนมนุษย์ได้อีก โดยจะทรงให้มีการจัดตั้งอาสาสมัคร MOL เนี่ยทุกหมู่บ้าน ทุกชุมชน ทั่วทั้งประเทศ เพื่อที่จะได้เป็นกลุ่มอาสาสมัครที่มีความรู้และมีความสามารถ ดังนั้นวันนี้ท่านพี่น้องประชาชนที่ได้มีโอกาสเข้ามาอบรมอาสาสมัคร MOL ในครั้งนี้ จึงถือว่าเป็นโชคดีอย่างยิ่ง ที่ได้รับพระมหากรุณาโปรดเกล้าได้ถูกเลือกเข้ามาเป็นผู้ที่เป็นอาสาสมัคร MOL อยากให้ทุกท่านได้ภูมิใจในเกียรติยศนี้นะคะ เพราะว่าการเป็นอาสาสมัคร MOL นั้นไม่ได้เป็นเรื่องที่ง่ายนะคะ เป็นเรื่องที่ยาก แล้วก็น้อยคนที่จะได้รับเกียรติยศอันนี้ ขอให้ท่านได้ตั้งใจ ได้รับการอบรมในวันนี้อย่างเต็มกำลังความสามารถ ตั้งใจที่จะศึกษา ความรู้ทั้งในเรื่องของการกู้ชีพและกู้ภัย เพื่อประโยชน์ของท่านเองและประโยชน์ต่อชุมชน รวมทั้งประโยชน์ต่อส่วนรวมด้วย ในวันนี้นั้นดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะได้นำความรู้ที่ได้รับในวันนี้ไปใช้ประโยชน์ ให้สมกับที่ท่านไว้วางพระราชฤทัยให้เป็นอาสาสมัคร MOL ในทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา และขอพวกเราได้ร่วมใจกันนะคะ ได้น้อมนะคะระลึกนะคะถึงพระมหากรุณาตรงนี้ และร่วมกันเทิดพระเกียรติแด่พระองค์ท่านโดยพร้อมเพรียงกันค่ะ
สำหรับโครงการหนึ่งใจช่วยเหลือผู้ประสบภัยและสู้ภัยพิบัติแห่งชาติ จะมีการฝึกอบรมของภาคประชาชน 50,000 คนทั่วประเทศ โดยเลือกอาสาสมัครชุมชนละ 10 คน เพื่อให้อาสาสมัครที่มาอบรม สามารถนำความรู้ที่ได้จากศูนย์ฝึกอบรม ไปใช้ประโยชน์สูงสุดเมื่อเกิดภัยพิบัติขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์หลักคือ สามารถช่วยเหลือตนเองและผู้อื่นได้เมื่อเกิดภัยพิบัติ สามารถช่วยลดความรุนแรงของภัยพิบัติที่เกิดขึ้นได้ ในการฝึกอบรมครั้งนี้ ทางโครงการจะมีการสนับสนุนเครื่องมือต่างๆ ที่จำเป็นต่อการเรียนรู้กู้ภัย โดยมีวิทยากรที่มีความรู้ความสามารถมาบรรยายทั้งภาคทฤษฎี และภาคปฏิบัติสำหรับชุมชนที่สามารถนำความรู้ที่ได้จากการฝึกอบรมในครั้งนี้ ไปใช้ในชุมชนของตนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทางโครงการจะยกระดับให้เป็นชุมชน MOL โดยจะสนับสนุนเครื่องมือต่างๆ เพื่อนำไปใช้ในการกู้ภัย ช่วยเหลือชุมชนของตนเมื่อเกิดภัยพิบัติขึ้น
มูลนิธิ Miracle of Life ร่วมเป็นกำลังใจให้กับคนไทยทุกคนในการใช้ชีวิตมหัศจรรย์สร้างได้ ขอแค่คุณเชื่อ